อย่างที่บอกนะครับก็ขาดอังเคิลไปคนหนึ่งแต่ แมตช์นี้ถือว่าเต็มร้อยนะครับคนเต็มร้อยมี เทวา คนหนึ่งไม่น่าจะ ใช้การไม่ได้ในแบบนี้นะครับ ที่เหลือตำแหน่งอื่นก็โอเค มาดี
คิดว่านักเตะเราจะเป็นตัวหลักเราไม่ใช้งานกัน
คงแน่นอนครับแมตช์นี้ยังไงก็ต้องกลับมายืน ผู้เล่นหลักแน่นอนนะครับทุกตำแหน่ง อาจจะเปลี่ยนตำแหน่งก็คือทางขวาที่มาทดแทนเทวาแต่ใจจริงแล้วเนี่ยอยากจะใช้ เทวากลับมามากกว่า นะครับแต่ว่าด้วยอาการบาดเจ็บก็ ยังไม่อยากให้เขา ได้เล่นนะครับพักพักก่อนเพราะว่ามันมันค่อนข้างที่เยอะเหมือนกัน กลัวว่า ถ้าฝืนใช้แล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาระยะยาว
ณตอนนี้สภาพความพร้อมของทีมเราเป็นไงบ้างครับก่อนที่จะสู้ศึกนี้มา
ก็ถ้าตัวหลักๆลงผมผมก็ไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับมาเกาอีกนิดนึงไปนิดนึงก็น่าจะดีขึ้น
อืมนักเตะบาดเจ็บนอกจากที่เอ่ยมาแล้วไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มีครับก็มีมีวันนี้มีอาเดโนที่ไปต่อวีซ่าที่ลาว นะครับก็พรุ่งนี้เช้าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้น่าจะกลับมาทันพอดีมันมีปัญหาในเรื่องของเอกสาร ที่ล่าช้าไปนะครับเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยกับเจ้าหน้าที่เนี่ยไปรอตั้งแต่เช้าแล้ว
อืม
ก็มีปัญหาเอกสาร ไปช้าคือไม่ได้ช้าหรอกครับก็เร็วแหละแต่ว่าคือเขาก็ มีอุปสรรคนิดหน่อยทำให้กลับมาซ้อมไม่ทันแต่ว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะจะทันตอนเช้า
ตอนนี้เราอยู่อันดับสามเส้นทางที่เราจะอยู่ในหัวตารางจะเป็นยังไงครับเช
ก็ผมคิดว่าอืมสองทีมข้างบนนะครับไม่ว่าจะเป็นเลยก็
อำนาจ
อำนาจ ต่อไปเนี้ยเขาก็น่าจะตัดตัดตัดกันนะครับเจอกับทีมที่
ใหญ่
ตัดแต้มได้แล้วนะครับ แล้วก็ เราก็มีโอกาสถ้าแมตช์นี้เราชนะเราก็จะไล่ขึ้นไปอีก แต่มันพลาดไม่ได้นะครับเพราะว่าฟุตบอลอะไรมันก็เกิดขึ้นได้แต่ อย่างขอนแก่นยูเนี่ยเขาก็แพ้มาสองแมตช์แต่มันก็ยังไล่มาทันนะครับ
ต้องดูกันยาวๆใช่ไหมครับ
ครับแต่เป็นไม่ได้เนี่ยเราเราก็ไม่อยากให้แพ้เลยนะครับเสมอเราก็แทบจะแย่ นะครับเพราะนั้นก็อยากจะเก็บสามแต้มให้ได้ตลอดนะครับแต่ว่าฟุตบอล ถ้ามันมันไม่ได้แต่ว่าทุกคนทำสุดความสามารถแล้วก็ต้องต้องยอมรับ
ฝากถึงแฟนบอลนะครับ
ก็อยากจะฝากแฟนบอลนะครับให้กำลังใจกัน ต่อไปแล้วก็ตามไปเชียร์กันเยอะๆนะครับถึงว่ามันจะเดินทางไกลแต่ผมก็มั่นใจว่าแฟนบอลยักษ์แสกของเราเนี่ยก็ไม่ว่าไกลขนาดไหนก็ไปแน่นอน
อาทิตย์นี้มั่นใจกับสามแต้มไหมครับ
ก็มั่นใจนะครับจริงๆแล้วมั่นใจทุกแมตช์แหละนะครับแต่ว่าฟุตบอลอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ ลงไปแล้วผมก็มั่นใจน้องๆทุกคนแหละใครลงไปก็ได้ทุกคน
ไม่กดดันนะครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับก็ปกติ
โอเค
ครับผม
อาจารย์หนุ่ยทำอะไรไหมครับโอเค